สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นนะคะ เคยทำไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะทำกินก็เลยอยากทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆด้วยนะว่าป๊อปคอร์นเนี่ยมันมีกี่ชนิดที่เอามาใช้ทำขนมอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเมล็ดป๊อปคอร์นนะคะ วันนี้เราใช้เป็นของพันธุ์ mushroom นะคะ มันจะมีสองพันธุ์จะมีพันธุ์ผีเสื้อกับ mushroom mushroom ก็คือทรงเห็ดเนี่ยแหละ เขาจะมีความเป็นพุ่มมากกว่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปกัน น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อย กรัม วิปปิ้งครีม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ นมข้น นมข้นหวาน หกสิบ กรัมค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเนยสดรสเค็มนะคะ สามสิบ กรัม วัตถุดิบหลักๆก็มีเท่านี้นะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกเราก็จะเริ่มจากการทำคาราเมลกันก่อนนะคะ คาราเมลก็ทำง่ายมากๆเลย เริ่มจากละลายน้ำตาลทรายกันก่อน เทน้ำตาลทรายลงไปในหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ ในขั้นตอนของการละลายน้ำตาลนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนมากๆในการละลาย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ละลายไปเรื่อยๆเลยจนกว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะเริ่มละลายเป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในการขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ตะหลิวเด็ดขาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลทรายของเราเนี่ยจะตกผลึก ทำให้คาราเมลของเราเนี่ยเป็นเกล็ดเป็นก้อนนะคะ ใช้วิธีการกลิ้งหม้อหรือว่ากลิ้งกระทะแทนนะ รอจนน้ำตาลละลายหมดแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยเทวิปปิ้งครีมลงไป สีของคาราเมลเนี่ยเข้มมากเข้มน้อยก็ขึ้นอยู่กับการละลายน้ำตาลของเพื่อนๆเลยนะ จะรอจนกว่าเขาจะสีเข้มมากๆก็ได้ แต่ว่าก็ต้องระวังจะไหม้ เพราะว่าถ้าคาราเมลของเรามันไหม้เกินไปเนี่ย มันจะทำให้มีรสชาติขมนะคะ รับประทานยังไงก็ไม่อร่อยหรอก ถ้ามันขมมันไหม้ไปแล้วเนี่ย หลังจากใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะ เราก็คนค่ะ คนจนกว่าวิปปิ้งครีมกับน้ำตาลที่เราละลายเอาไว้เนี่ยนะคะ เขาจะเข้ากันดีค่ะ เมื่อเราละลายจนวิปปิ้งครีมกับน้ำตาลเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ไม่มีส่วนใดเป็นเม็ดเป็นก้อนนะ ให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยค่ะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมของน้ำตาลนมข้นแล้วก็ครีมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ ถ้าเขาเข้ากันดีแล้วก็เดือดแบบนี้นะ เราก็ปิดไฟได้เลย คนให้เขาคลายความร้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เนยที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นเนยเค็มนะ ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไปในคาราเมลด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคาราเมลของเราหวานเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะ อาจจะมีรสเค็มมาตัดนิดๆนะคะ รสเค็มก็จะทำให้คาราเมลของเราเนี่ยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องใส่เกลือนะคะ คนจนเนยเนี่ยเขาละลายดีเรียบร้อยแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ยกลงจากเตาแล้วก็พักเอาไว้ก่อนได้เลย ต่อไปเนี่ยเราจะมาทำตัวป๊อปคอร์นของเรากัน อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้เป็น ป๊อปคอร์นเป็น เขาเรียกว่าอะไร สายพันธุ์ mushroom นะคะ ก็จะมีความเป็นพุ่มเป็นก้อนกลมๆคล้ายๆกับเห็ดนะ ซึ่งการทำของป๊อปคอร์นทั้งสองชนิดเนี้ยมันจะแตกต่างกัน อย่างตัวป๊อปคอร์นที่เป็น butterfly หรือว่าผีเสื้อเนี่ย เราจะสามารถใส่ตัวป๊อปคอร์นลงไปคั่วกับน้ำมันได้เลย รอไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะแตกตัว แต่ทรง mushroom ที่เราจะทำวันนี้เนี่ย ทรงเห็ดเนี่ย เพื่อนๆจะต้องตั้งไฟใส่น้ำมันรอจนกว่ากระทะจะร้อนจัด แล้วเราก็จะใช้ไฟแรงมากๆในการ ในการระเบิดป๊อปคอร์นของเรานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ไฟอ่อนป๊อปคอร์นจะออกมาไม่เป็นทรงสวยนะ มันจะเป็นทรงเหมือนผีเสื้อเลย มันจะไม่เป็นทรงพุ่มนะคะ อันนี้เนี่ยพอน้ำมันร้อนจัดเราก็ใส่ป๊อปคอร์นของเราลงไปได้เลยนะ แล้วก็ ใช้วิธีการเขย่ากระทะหรือจะใช้ตะหลิวก็ได้ แล้วก็เตรียมฝาไว้เลยนะ เพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น ป๊อปคอร์นเม็ดแรกเนี่ยเขาก็จะแตกออกมานะคะ แบบนี้เลย เนี่ยอันนี้ก็แตกมาแล้วนะคะ เขาก็จะแตกทีเดียวแบบ รุนแรงมาก แล้วก็แบบรวดเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบหาฝามาปิดเลย แล้วก็เขย่ากระทะไปเรื่อยๆ ใช้เวลารอจนกว่าป๊อปคอร์นของเราเนี่ยจะแตกตัวครบทั้งกระทะเลยนะคะ ต้องเขย่าไปด้วยนะ ระวังจะไหม้ก้น ตัวป๊อปคอร์นปกติแล้วเนี่ย ใครจะใช้เนยก็ได้นะ แต่เนยเนี่ยเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะ ก็ไม่แนะนำ อาจจะใช้เป็นมาการีนแทนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้น้ำมันแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงสุดท้ายเนี่ยเราก็นำไปคลุกกับคาราเมลอยู่ดี แล้วก็ป๊อปคอร์นที่ได้ก็จะเป็นทรงน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะนำเอาป๊อปคอร์นที่เราระเบิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาคลุกกับคาราเมลค่ะ คาราเมลที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลย อันนี้เนี่ยเราใช้เมล็ดป๊อปคอร์นทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะ แล้วก็ ตัวคาราเมลสูตรหนึ่งเนี่ยก็ทำกับป๊อป ป๊อปคอร์น หนึ่งร้อย กรัมที่เราระเบิดออกมาได้พอดิบพอดีเลยนะคะ ใส่คาราเมลลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าเลย ระวังเบามือนิดนึงนะ ระวังเขาจะแตกจะหักหมดนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคาราเมลเนี่ยเขาจะเคลือบดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเหลืองทองสวยมากๆเลยนะ หอมมากเลยตอนเนี้ย เราก็จะเพิ่มความมันความนัวลงไปด้วยการใส่แมคคาเดเมียลงไปด้วยนะคะ อันนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใครจะใส่อัลมอนด์แทน หรือว่าจะใช้ถั่วชนิดอื่นแทนก็ได้นะ แล้วแต่เลย ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำเขาไปเทลงพิมพ์เพื่อเข้าอบกันค่ะ มันจะต้องอบนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่อบเนี่ยตัวคาราเมลเขาก็จะมีความเละเทะหนืดเหนียวอยู่แบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่เข้าตัวเนื้อป๊อปคอร์นของเรานะ แล้วก็เทเขาใส่ถาดอบได้เลย โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาอบทั้งหมด สามสิบ นาที ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ซึ่งในระหว่างที่เราอบเนี่ย สัก สิบ นาที อบไป สิบ นาที แล้วก็นำออกมาคนนะคะ แล้วก็นำเข้าอบต่อ อบอีก สิบ นาทีก็เอา เอาออกมาคนเพื่อให้ป๊อปคอร์นเนี่ยเขากระจายดีนะ โดนความร้อนโดยทั่ว แล้วก็นำเข้าไปอบต่ออย่างเงี้ยนะคะ จนครบ สามสิบ นาทีเลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟบนล่างพัดลมนะคะ อันนี้ก็เกลี่ยกระจายให้ทั่วถาดแล้วก็นำเข้าไปอบได้เลย เมื่อเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเขาออกมาตั้งพักเอาไว้ให้เขาพอคลายตัวแบบคลายความร้อนอะนะคะ ให้เขาพอเย็นๆแล้วเราก็มาแยกเขาออกจากกันเลย ก็จะได้ป๊อปคอร์นอร่อยๆหอมๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ป๊อปคอร์นของเราก็มีความกรอบมาก คาราเมลก็ไม่เหนียวติดกันนะคะ สามารถเก็บใส่กล่องเอาไว้ได้ ไว้รับประทานเวลาดูหนัง หรือว่าเวลาว่างๆอยากรับประทานขนมก็เหมาะค่ะเมนูนี้ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ